กลับมาอีกครั้งครับผมกับจัดสเปคคอมตู้ปลาแต่งเต็มตามสไตล์ร้านแอดป๊อกเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับเครื่องนี้ครับผมสวยแบบนี้จบไปในงบประมาณ สี่หมื่น เท่านั้นนะครับบอกเลยว่าได้ทั้งสวยได้ทั้งแรงตัวเคสเนี่ยสวยงามโดดเด่นไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนมองจากมุมนี้นะครับตัวเคสเนี่ยจะเป็นกระจกแนวพาโนรามานะครับสามารถมองเห็นทั้งด้านหน้าด้านข้างนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยจะออกสีชาลมควันนิดนึงนะครับผมก็ดูสวยงามแล้วก็ทำให้แสงไม่แสบตาจนเกินไปนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูจุดเด่นกันบ้างผมว่าเคสตัวนี้มีจุดเด่นตรงไหนแล้วก็พามาไล่สเปคต่างๆของเครื่องคอมตู้ปลาในวันนี้นะครับเคสตัวนี้นะครับจะเป็นสี two-tone นะจะเป็นแบบสีขาวดำนะครับมีสวิตช์เปิดด้านหน้าตรงนี้ครับผมเห็นไหมมีไฟ แอล อี ดี สีขาวมีช่องเสียบ ยู เอส บี สองช่องมี Type C หนึ่งช่องมีที่เสียบหูฟัง Audio Combo Jack เมื่อดูจากด้านบนนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าจะมีตะแกรงเห็นไหมครับจะเป็นร่องๆแบบนี้ครับมันไม่ได้แบบเป็นตะแกรงธรรมดานะครับข้างล่างเนี่ยมันจะมีพัดลมนะครับจะมีพัดลมตรงนี้หนึ่งตัวตรงนี้หนึ่งตัวครับดูดอากาศจากด้านใต้เป่าขึ้นเข้ามาในการระบายความร้อนข้างในนะครับบอกเลยว่าตัวเคสเนี่ยออกแบบมาได้ดีมากๆนอกจากจะมีตะแกรงด้านล่างแล้วนะครับด้านบนก็จะเป็นตะแกรงแบบนี้เลยนะครับดูเล่นเหลี่ยมสันได้อย่างสวยงามลงตัวมากๆครับผมนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรื่องการระบายความร้อนเคสตัวนี้ระบายความร้อนดีอย่างแน่นอนนี่จริงๆด้านข้างก็มีด้วยนะครับเห็นไหมเนี่ยดูในการระบายความร้อนค่อนข้างเยอะเลยนะครับเคสตัวนี้แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะครับเคสตัวนี้จะมาพร้อมกับที่แปลงนะครับที่สามารถทำให้ติดตั้งการ์ดจอแนวตั้งได้แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมเนี่ยคือเขาจะแถมมากับตัวเคสเลยนะครับซื้อเคสตัวนี้ปุ๊บสามารถติดตั้งการ์ดจอแนวตั้งได้เลยโดยที่ไม่ต้องซื้อ option อะไรเสริมเพิ่มเติมเลยนะครับทำให้เคสตัวนี้ดูสวยงามโดดเด่นไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอนนะครับแต่ราคาก็ตามเหตุตามผลนะครับราคาก็จะแพงกว่าเคสคอมตู้ปลาทั่วๆไปนะครับจากตัวอื่นเนี่ยราคาประมาณ สามพัน สี่พัน ตัวนี้จะกระโดดไปสักประมาณ หกเจ็ดพัน นะครับแต่ก็เขาอาจจะรวมในเรื่องของการดีไซน์แล้วก็ในส่วนของที่แปลงในตัวเนี้ยนะครับก็ราคาก็ตามความเหมาะสมเอาละทีนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูภายในกันบ้างดีกว่าผมว่าคอมตู้ปลาเครื่องเนี้ยมีจุดเด่นมีสเปคคอมอะไรกันบ้างครับอ่ะเรามาเริ่มจากด้านข้างครับผมด้านข้างเนี่ยตัวเคสเขาจะไม่ได้แถมพัดลมมาให้นะครับเราต้องซื้อเพิ่มนะครับเห็นไหมพัดลมตรงเนี้ยสองตัวเขาจะไม่มีมาให้ต้องซื้อเพิ่มนะครับก็ใช้พัดลมของซูนามินะครับมันก็ราคาไม่แพงนะครับราคาประหยัดงบหลักร้อยนะก็จะช่วย save งบได้พอสมควรเลยในส่วนของจุดนี้ต่อมาครับผมสายถักสีขาวนะครับก็ในงบประมาณพันกว่าๆนะครับก็จะได้ทั้งสายถักไฟเลี้ยงเมนบอร์ดสายถักไฟเลี้ยงการ์ดจอนะครับหรือว่าใครอยากจัดเต็มโดยใช้สายไฟเลี้ยง อาร์ จี บี ที่มีไฟวิ่งๆนะครับก็งบก็จะอยู่ประมาณ ห้าพัน บาทนะผมตีไปเลขกลมๆนะครับ สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับทั้งสายไฟวิ่งตัวเมนบอร์ดทั้งสายไฟวิ่งการ์ดจอถ้าใครยังนึกไม่ออกผมว่าสายไฟวิ่งยังมันเป็นยังไงไปดูในช่อง adpok นะครับมันก็จะเป็นไฟวิ่งฟิวๆคือสวยมากนะครับแต่ถามว่า สายถักสีขาว clean ๆแบบนี้สวยลงตัวไหมแอดก็มองว่าก็ได้เหมือนกันนะครับเออก็ดูสวยงามขาว clean เช่นกันนะครับต่อมาอีกหนึ่งจุดนะครับนั่นก็คือชุดระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับเป็นชุดระบายความร้อนด้วยน้ำสามตอนงบประหยัดนะครับก็ดูสวยงามขาว clean นะครับหรือว่าจะไปเล่นชุดน้ำที่มีหน้าจอ แอล ซี ดี นะผมชุดน้ำแนวอนิเมะอะไรอย่างนี้นะครับก็ งบก็ต่างกันแบบเท่าตัวเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของแต่ละคนนะครับถามว่างบ สี่หมื่น แอดมองว่าได้ประมาณนี้ผมว่าโอเคนะเออสวยงามลงตัวเหมือนกันแต่ถ้าใครมีงบหน่อยก็สักประมาณ ห้าถึงหกหมื่น ก็จะได้สวยจัดเต็มนะครับสไตล์ใครสไตล์มันงบใครงบมันนะครับ เห็นไหมต่อมาผมในส่วนของเมนบอร์ดก็ใช้เป็นเมนบอร์ดรุ่นยอดนิยมของ adpok นะครับก็เป็น บี เจ็ดศูนย์ เอ็ม Pro นะครับแต่ตัวนี้จะมีจุดเด่นนั่นก็คือสามารถรับ WiFi รับบลูทูธได้ในตัวนะครับเป็นเมนบอร์ดเผื่อการอัปเกรดในอนาคตใส่แรมได้สี่แถวใส่ เอ็ม ทู ได้ หลายตำแหน่งรองรับ ซี พี ยู Intel Gen สิบสี่ นะครับนี่ แล้วก็ด้านข้างนะครับจะเห็นไฟด้วยเห็นไหมไฟตรงนี้นะครับนี่ ต่อมาในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์นะครับก็จะเป็นแรม สิบหกกิกบัต สามพันสองร้อย นะครับสีขาว clean ก็เข้ากันกับเคสคอมตู้ปลาเครื่องนี้มากๆเลยมาดูกันต่อผมการ์ดจอเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับตัวนี้ก็เป็นสามพัดลมสีขาว เร็วแรงระบายความร้อนดีแน่นอนนะผมกับตัวนี้ พอดูโดยรวมแล้วนะครับบอกเลยว่าคอมตู้ปลาเครื่องนี้ โอเคเลยนะครับเป็นเซตแรกนะครับที่ adpok ทำให้ลูกค้านะครับเป็นออกแบบแนวขาวดำแบบนี้นะครับเป็นเครื่องแรกเลยเพราะปกติลูกค้าอาจจะมีงบจำกัดหน่อยก็จะไปเล่นพวก เคสซิมาเทคนะครับหรือว่าใครแบบชอบสไตล์แบบนี้สวยงามไม่เหมือนใครแต่งบจำกัดมีงบ สี่หมื่น ก็จะแบบนี้ก็ดูสวยงามเหมือนกันนะครับอันนี้ adpok เอามาต่อสองหน้าจอให้ดูนะครับเห็นไหม พอต่อสองจอปุ๊บเอามาวางแบบนี้โอ้โหบอกเลยว่า ดูสวยงามดูเป็นมินิมอลมากๆเลยนะครับเห็นไหม ดูดิ อืมประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของความจุ เอ็ม ดอท ทู นะผมก็ห้าร้อยสิบสองกิกนะครับเก็บเกมเก็บไฟล์ได้พอสมควรเลยหรือว่าใครอยากเพิ่มเป็น หนึ่งพัน กิกก็ได้เช่นกันเอาละสำหรับใครที่สนใจอยากสั่งประกอบคอมตู้ปลานะครับไม่ว่าจะมีงบเท่าไหร่อยากได้แบบไหนทักมาปรึกษาได้เลยนะครับแต่ถ้า adpok แนะนำนะงบคอมตู้ปลาแบบสวยๆเลยก็แนะนำ สามหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับก็จะได้สวยแรงสเปคเหมาะสมแต่ถามว่าคอมตู้ปลาเนี่ยมีงบประมาณหมื่นกว่าๆได้ไหมมันก็ได้ครับแต่มันจะดูแบบหลวมๆแห้งๆหน่อยเนาะเออแต่มันก็แล้วแต่งบของแต่ละคนเนี่ยนะครับหรือว่าใครที่ไม่อยากได้คอมตู้ปลาอยากได้คอมแบบเล่นเกมทั่วๆไปนะครับหรือว่าโน้ตบุ๊กอะไรอย่างนี้ adpok ก็มีจำหน่ายนะครับไม่ได้แบบทำจากคอมตู้ปลานะครับอืมประมาณนี้เลยนะครับลงวิดีโอลงเกมให้พร้อมใช้แต่ adpok ก็มีเก็บเงินปลายทางและบัตรเครดิตด้วยนะครับ มีประกันการขนส่งให้ของมีปัญหาภายใน สี่ วัน adpok เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับไม่ต้องรอเคลมแล้วก็มีของให้ใช้งานระหว่างรอเคลมอีกด้วยสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็ทักเพจทักไลน์มาเลยก็ได้นะครับ adpok รอจัดให้สวยๆงามๆแบบนี้ทุกคนเลยนะไม่ต้องกลัวว่า adpok จะโกงไม่ต้องกลัวว่าของจะเสียหายนะครับผมถ้า adpok โกงหรือว่าของเสียหายบ่อยไม่มีใครกล้ามาสั่ง adpok บ่อยขนาดนี้นะครับยังไงก็ฝากร้าน adpok เอาไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู รูปภาพสวยๆของคอมเครื่องนี้กันเลยครับ